ท่านผู้ชมครับปกติรายการเบรกนี้จะต้องแบบสู้ชีวิตเปิดร้านอาหาร
ค่ะ
แต่คนคนนี้เชื่อหรือไม่ว่าเริ่มจากเภสัชกร
ไปก่อนได้ไหม
อืม
เป็นเภสัชแจกยาก็คือจ่ายยา
อืม
อ่
เออ
อยู่ดีๆก็เริ่มเห็นคนป่วยขึ้นทุกวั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 น
า
เออ
ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันก็เริ่มเบื่อเหมือนเธอ เหมือนอันเนี้ยเขาจ่ายคนมาซื้อยาทุกวันทุกวันก็เห็น
อืม
อืม
คนป่วย
ทำไมคนมันป่วยเยอะอย่างนี้มีโรคแปลกๆเหลือเกิน
คนป่วยคนป่วย จนในที่สุดตัวเองก็เอาสิ่งที่ตัวเองเบื่อแล้วเกิดความสงสัยว่าเฮ้ยมันก็เกิดจากอาหารการกินหมดเลย
อืม อ
อืม
ก็เลยืเริ่มมาทำเป็นอาหาร
ม
อย่างพวกเราอาจจะเรียกว่าอาหารเจ
ครับ
ค่ะ
แต่สำหรับคุณเรียกว่าอาหาร
อาหารจากพืชค่ะ
พืช
อาหารพืช
อาหาร
Plant based ถ้าเกิ
plant based diet
ดฝรั่งเขาเรียก plant based
หรือวีแกน
อืม
โดยที่เอาสมุนไพร
ใช่ค่ะ
มาเป็นอาหารทุกเมนู
ค่ะ
อืม
และไม่มี
ไม่มีเนื้อสัตว์ไม่มีผลิตภัณฑ์จากสัตว์เลย
ครับ
ไม่มีผลิตภัณฑ์แปรรูปใดทั้งสิ้นเป็นธรรมชาติล้วนๆ
ครับ ขอต้อนรับคุณดาวจากต้นกล้า
ไม่ ถ้า
ฟ้าใสสวัสดีครับ
ไม่เจอค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เชิญ
โอเค
เริ่มจากเป็นเภสัชกรก่อน
ใช่ค่ะ
เป็นเภสัชอยู่นานแค่ไหน
ก็เป็น10 ปีแล้วอะค่ะใช่
โอ้โห
นานนะ10 ปีอะ
ก็ยังเป็นอยู่นะ
ทุกวันนี้เป็นเภสัชกรแต่ไอ้ร้านอาหารเนี่ยที่ตัวเองเปิดเนี่ยไอ้พวกนี้คือต้องยอมรับอย่างหนึ่ง
อืม
คนจะกินอย่างเงี้ยถ้าไม่ใช่เทศกาลฉันก็ไม่กินอยู่แล้ว
มัน
อ๋อ
มันน้อยแต่ตัวเองเปิดร้านเนี้ยจากที่ตัวเองรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมคนป่วยมันเยอะจังเลย
มัน
อ๋อใช่เวลาเห็นคนป่วยเอ้าเป็นเบาหวานก็ต้องมาลดน้ำตาลเป็นโรคไตก็หยุดกินเค็ม
อืม
อืม
เป็นมะเร็งก็หันมากินพืช
อืม
อืม
กินมังสวิรัติหายแล้วก็อยากเป็นกินมังสวิรัติอ้าว
อืม
เออ
คือทุกอย่างกลับมาสู่การลดเครื่องปรุงลดการปรุงแต่งแล้วก็กลับไปสู่ธรรมชาติ
อืม อืม
ก็คือคลีนฟู้ด
ค่ะ
แล้วกิน
นี่หว่า
ใช่
พวกนี้มันทำให้สุขภาพเขาดีขึ้นไหม
ก็ทำไม
มันก็ไม่เชิงนะ
ไม่กินก่อนที่จะแบบว่าป่วยใช่
ป่วยล่ะ
อืม
ไม่ต้องรอว่าป่วยแล้วค่อยมากินแสดงว่าทุกคนน่ะรู้อยู่แล้วว่าเครื่องปรุงอ่ะมันไม่ด
เออ อืม
ี
เออ
สมุนไพรอ่ะมันด
มันดี
ี
อืมดี
เออ
แต่มันไม่อร่อยไงเธอ
เออมันห้าม
ก็ใช่แล้ว
เดี๋ยว
ใจตัวเอง
อ่ะก็
นี้อร่อย
ไม่ได้
เลยต้องแบบ
แล้ว
อร่อยเหรอ
ต้องทำอร่อย
เดี๋ยวนี้อร่อยแล้วค่ะคือเหมือนสมัยก่อนเป็นเรื่อง
จริงเหรอ
option มากกว่าสมัยก่อน option ในการปรุงมันน้อย
เออ
อืม
ทุกวันนี้คือกลายเป็นอาหารอร่อยคุณก็เลยคิดว่าเอาความป่วยเขาบอกว่าคุณเนี่ย
ใช่
มาตั้งต้น
มาตั้งต้นว่าชีวิตคนเราเจอแต่คนป่วยวันนี้คนปวดหัววันนี้เป็นคนเป็นเบาหวานโรคตับโรคไตมะเร็ง
ต้องลอง กินได้
ใช่ค่ะ
เรากลับมาที่จุดเริ่มต้นว่ากินเนี่ยแหละสำคัญสุด
ใช่
อืม
อืม
ค่ะพี่จะลดน้ำหนักพี่ก็ต้อง
เออกิน
ดูเรื่องกิน
เออ
อืม
พี่อยากจะรู้สึกสุขภาพดีผิวสวยใสหาวิตามินนู่นนี่มากิน
ก็กิน เออ
เออมันก็มาจากพืชจากผักอันนี้
กินเยอะดิ
เออจริง
ทั้งนั้นเลยอ่ะ
อืม
เออจริงว่ะ
จริงจริง
ก็ทำไมไม่เอามาไว้อยู่ในชีวิตประจำวันไปเลย
นี่ตัวเองก็ไม่กินเนื้อสัตว์มานานแค่ไหนแล้ว
กินค่ะ
ตัวเองกินเนื้อสัตว์ปกติแต่
กินก็
อ๋อเหรอ
นี่ไม่กินเนื้อสัตว์เลย
เป็นคนกินปกติ
กินปกติแต่อยากนำเสนอสิ่งดีๆให้แ
ใช่
เออ
ใช่ก็คือ
ล้วก็เป็น เจแบบ ชาววัง
ใช่มัน
อะไรคือเจแบบชาววัง
เออเจทองคืออะไร
ก็ถ้าเกิดว่านึกถึงอาหารเจเนี่ยก็จะคิดถึงจีน
เออ
อ่าใช่
ผัดมัน
ถูก
ใช่ใช่
ค่ะแต่ทีนี้
ก๋วยเตี๋ยว
ใช่
ว่า
ผัด
เออ
จับชายอ่ะโอเค
เออ
ค่ะทีนี้ concept ของร้านเนี่ยก็อยากจะให้กินพืชผักสมุนไพรเนาะ
ลองชิม
ก็เลยว่า
อืม
ลองมานี้
อ้าวทำไมพี่ไม่ชิมก่อน
<laughs> เป็นเจสไตล์ชาววัง
พี่ เออ
ก็หากินไม่ได้ที่ไหนค่ะ
อืม
ก็เอาอาหารไทยๆชาววัง
อันนี้ดูดีมากเลยนะอันนี้คืออะไรคะ
อันนี้ อ๋อ
ข้าวยำ
อันนี้เป็นข้าวยำค่ะ
ข้าวยำ
อ๋อข้าวย
ค่ะ
แต่มีแต่พืช
แล้วน้ำบูดูมาจากไหนอ่ะ
ใช่
นี่
ก็เป็น ทำได้อะค่ะ
เหรอแต่เป็นเจด้วย
ค่ะ เจด้วยมันมีใช้เป็นมิโซะมาปรุง
ำอ่ะลองดู
อ๋อมิ
โอ
แทนใช่
โซะอ๋อ
โอ้ยเออ
้
อันนี้คือให้
อืม
มันก็จะมีกลิ่นแล้วก็มีกะปิเจ
ราดเลยเหรอคะ
ราด
แล้ว
ให้ราดเลย
เลอะราดเลย
ที่สำคัญนะเมนูเจของเขานี่หลากหลายจริงๆนะคือทั้งร้านดูดิ
เป็นเจหมดเลย
เออเป็น
เจหมด
นะ
แบบผักหมดเลยอ่ะ
ฮะ วันนี้คุณลองแนะนำซิว่าเมนูที่คุณคิดมามันทำจากธรรมชาติอ่ะเราเริ่มจากอันนั้นคือข้าวยำ
ข้าวยำเดี๋ยวฉันจะยำละ
ข้าวยำ
ฮะข้าวยำเจ
เออ
นะฮะ
มีกลิ่น
ความพิเศษของข้าวยำเจนี่คุณใส่อะไรไปบ้าง
โอ้10อย่างอะค่ะสมุนไพรแล้วก็ตัวหลักก็คือตัวข้าวเนี่ยจะเป็นข้าวเบญจกยาทิพย์งอก
ฮะ คืออะไรอ่ะ
ก็เป็นข้าวกล้องที่มันเพิ่งงอกอะค่ะมันจะมีสารกาบาที่ช่วยบำรุงสมองมีวิตามินช่วยให้เราผ่อนคลายแล้วก็
อ๋อ
โอ้ดี
มีไฟเบอร์สูง
อืมอ
อ๋อเหรอ
อุ้ยหือมมากเลย
ม
ค่ะก็คือการทานข้าวเนี่ยควรจะกินข้าวที่ไม่ขัดสีทานข้าวกล้องเนี่ยเพราะว่ามันจะค่อยๆย่อยแล้วมันก็อยู่
อืม คืออะไรอ่ะ
อืม
ท้องเพราะ
ไม่ฉัน
อืม
ฉะนั้น
ชิมฮะ
ไอ้ปัญหาว่าคนกินเจกินมังเราก็แบบจะหิวบ่อยเงี้ยก็ต้องเลือกทานแป้งให้
เออ
ชิม
ถูกต้องอืม
ถูกคนกินเจเนี่ยฉันอยากกินเจมันหิวทั้งวัน
ใช่ค่ะ
นี่เขาบอกเพราะฉะนั้นคุณจะต้องเนี่ยแหละข้าวกล้องอย่างไม่ขัดสีมันก็จะช่วย
ใช่
อ๋อ
ได้
ใช่ค่ะ
เฮ้ยต้องดูส่วนผสมหลักๆของเขาที่เอามาใช้นะมันแปลกมากนะคุณเอามะขามป้อมสดๆมาใช้เหรอใช่ไหม
นะ อ่ะ
ก็ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ทำไมกินดอกบัว
กินได
ดอกบัวก็เอา
้
กลิ่นดอกบัว
มากินเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
เออ
ก็คือว่าแทนที่จะกิน ใบชะพลู
อืม
ซึ่งมันก็จะมีกลิ่นมีรสที่แบบออกเขียวๆใช่ปะคะ
อืม
ครับ
แล้วมันก็จะกลบรสชาติของพวกสมุนไพรอะไรพวกนี้
อืมอืม
อืมอืมอืม
ไปหมดก็เลยเปลี่ยนมาเป็นดอกบัว
อื
อืม
ค่ะแล้วกลีบบัวบัวเนี่ยมันก็จะมีสรรพคุณแบบว่าบำรุงร่างกาย
ม
ฮะ
ลดน้ำตาลใน
อ๋อเหรอ
โอ
อ่ะไม่เคยรู้เลยนะ
เลือดอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อ๋อ้เหรอ
ดีจังเลยอ่ะ
ดูเหมือนอาหารของร้านเขาอาหารทุกชนิดเขาเป็นยาหมดเลย
เป็นยาหมด
ใช่
ไอ้
เลย
ค่ะ
นี่อะไรผมอยากรู้มากเลย
อันนั้นมะพร้าวคั่ว
มะพร้าวปะ
เอา
ค่ะ
อืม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 
มะพร้าวเหรออ๋อ
อันนี้นี่หนึ่งคำเนี่ยได้สมุนไพร11ชนิด
อือหือ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยแบบว่ากว่าจะได้แต่ละจานแต่ละเมนูพี่คิดดูว่าจะต้องมาหั่นของเตรียมของอะไรเงี้ยค่ะมันก็
แล้ว อืม
ชาววังจริง
เลยแบบเป็นชาววังเวลากินก็ต้องแบบ
แล้วน้ำจิ้มมันคือน้ำจิ้มอะไรอ่ะ
ละเมียดละไม
น้ำจิ้มอะไรคะเนี่ย
น้ำจิ้มก็คือเขาจะใช้พริกเผาเจอะค่ะแล้วก็น้ำตาลมะพร้าวไม่ขัดสี
อืมอืม อืม
แล้วก็ปรุงที่ร้านจะพยายามปรุงแต่งน้อย
ๆหืม
อร่อย
มาก
อืม
คือตัวน้ำจิ้มเนี่ย
โอเคเลยอ่ะ
อร่อยด้วยอ่ะ
มันจะเป็นทำให้เรากินผักกินหญ้าได้มากขึ้น
อืมอืมอืม
อืม
ใช่ไหมคะทีนี้ว่า
กินหญ้าแล้วเหรอคะ
อืม
จริง
ไม่ใช่อะว่าพูดกินผัก
ได้เขากินผักกินหญ้า
อืม
ทำให้เรากินผักกินพืชได้มากขึ้นทีนี้ว่าเราอ่ะก็ต้องพยายามทำให้น้ำจิ้มเนี่ยมัน
อร่อย
มีรสชาติ
กินไปแล้วไม่โหลดตับโหลดไต
แต่มันกินได้จริงนะ
อืม
มันอร่อย
มันได้จริงนะ
เออ
อ่ะต่อไปมาเมนูนี้
อร่อยอ่ะ อืม
อันนี้จะไปแล้วเป็นแตงโมปลาแห้ง
อันนั้น ใช่ค่ะ
เออใช่
ใช่ไหม
ค่ะแต่ว่าไม่ใช้ปลา
แต่ตัวเองใช้อะไรแทน
ที่ร้านใช้เห็ดนางฟ้า
เห็ด
อ๋อใช้เห็ดนางฟ้
อืม
แล้วนอกจากเห็ดนางฟ้าก็ยังมีแก่นตะวันแล้วก็งามอน
า
โอ
ค่ะ
เวลากินก็คือจิ้มไปเลยใช่ไหมคะ
้
เอาตักราดค่ะดอกไม้ในนั้นกินได้หมดเลยนะคะดอกดาหลา
แบบนึง มีดอกดาหลาแล้วมีอะไรคะ
ดอกดาหลา ดอกอัญชัน
ดอกดาหลาดอกอัญชัน
โอ้ ทำไม
อ้าว
ค่ะ
ออกอ่ะ
<laughs> ทำไมถกงั้นน่ะ
อันนี้จะได้สีสารสีค่ะ
อืม
นี่
พวก
ลองดูซิเป็นยังไง
ผักผลไม้
ลองดู
ระวังเม็ดนะเธอ
งา
เดี๋ยว
ดาราไม่เคยกินอ่ะ
กินไปสุขภาพดีแต่ไส้ติ่งแตก
เอาลองชิมดูค่ะมันจะมีรสเปรี้ยวๆ
กินเม็ดไปด้วย
สมุนไพรพวกนี้คนท้องกินได้หมดเลย
อ่อนๆหอมๆ
มีเม็ดนะ
ใช่ไหมคะ
ทานได้ค่ะยินดีมีประโยชน์ด้วย
น่าดีจังเลยอ่ะ
อ่ะมาอันนี้อะไรครับหมูย่างใบชะพู
เห็ดค่ะ
เห็ด
เห็ดย่างใบชะพูอันนั้นจะเป็นขาเห็ดเอามาปั่น
ลองไหม
ขา
อันนี้กว่าจะได้ก็ทั้งเอาขาเห็ดมาปั่นแล้วก็ปรุงรส
อ๋อข้างในเนี่ยเหรอ
เสร็จค่ะแล้ว
เรานึกว่าหั่นเป็นชิ้นๆเห็นยัดไปเลยไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่เป็นขาเห็ดเอามาปั่น
อ๋อเหรอ
ค่ะเอามาปั่นแล้วก็มาปรุงรสเสร็จปุ๊บก็เอามาห่อห่อเสร็จเอาไปนึ่งนึ่งแล้วก็เอาไปย่าง
อันนี้อร่อยนะ อืม โอ้โห โอ้โหขั้นตอนเยอะจริงเนอะมันถึงชาววังจริงเนอะขั้นตอนเยอะ
กว่าจะใช่ค่ะ
อร่อยมาก
อืม
อร่อยมาก
เนี่ยอร่อย
อร่อยไหม
ค่ะแล้วก็ใบชะพูอ่ะมันจะเป็นผักพืชผักพื้นบ้านที่มันปลอดสารนะคะมันก็ขึ้นได้ทั่วไปอันนี้ก็ปลูกเอง
คือน้ำจิ้มมันเจ๋งอ่ะ อืม มันขึ้นทั่วไม่ต้อง อืม
ดีใช่ไห
อร่อย
อืม
มดีเนาะ
ดี
ดีอ่ะ
อร่อยมาก
อันนี้อร่อยอ่ะ
เอาไปทางนี้บ้างอะไรอ่ะ
เราไปนู้นยิบไปช่วยพี่ทำพิธีกรหน่อยเย็บ
ได้ค่ะทำอะไรคะทำอะไรคะ
ได้แล้วค่ะหนู
ไปข้างหน้าเลยไปข้างหน้า
เอาอะไรบ้างเอายิบทำเลยนะอืม
อ่ะ
อันนี้ก็คือเต้าหู้นี่คือเป็นแกงอะไรคะ
อันนั้นจะเป็นพะโล้ห้า
ฮัลโหล
อ๋ออันนี้เราเคยเห็นอยู่แล้ว
กษัตริย์ค่ะทีเนี้ย เมนูพะโล้เนี่ยจะอยู่ในข้าวแกงทั่วไป
เอาช้อนส้อมให้น้อง
ไม่เป็นไรกินช้อนกลางได้
เอามีอยู่ใช่ไหมลูกอ่ะ
พะโล้อย่างที่ทราบว่าก็จะมีเครื่องปรุงเยอะมันจะหวานมันจะต้องดำ
อืม อืม
เราก็จะต้องทำยังไงให้มันหวานแล้วก็ดำโดยที่มันเป็นจากธรรมชาติ
อืม
ให้ทาย
อืม
ดอกอัญชัน
ทำไง
ไม่ใช
อะไรอ่ะ
่
มันก็สีม่วงสิพี่
ก็ไม่รู้ว่ามันดำดำ
เคี่ยวเคี่ยวให้ไหม
หล่อฮังกล้วยค่ะ
อ๋อหล่อฮังกล้วย
อ๋อเหรอเออ
คืออะไรอ่ะ
มองหน้าพี่อยู่
หล่อห้างกล้วยมันหวานและดำเออ
ของจีน
เอาเหรอ
น้ำมันน่ะเก๋
ได้ยินมุกน้องไหม
ไม่รู้จักอ่ะ
เอออะไร
น้องอุตส่าห์พูดว่าก็มองหน้าพี่อยู่
เออ
อ๋อ
เลยหล่อค่ะกุ้ย
เออ
ขอบพระคุณมากครับผม
เออ
เออ
อืม
ค่ะ
หล่อฮังกล้วย
ก็
อืม
ค่ะมันเป็นให้ความหวานแบบ150ถึง300 เท่าของน้ำตาลโดยที่ไม่มีแคลอ
อร่อยดี
อ๋อหล่อฮังกล้วยเนี่ย
รี่ใช่
น้ำซุปมันนี่นะ
นะ
ใช่
ทำเป็นหล่อห้องกล้วยเหรอ
ค่ะน้ำต้มหล่อฮังก๊วยกับน้ำมะพร้าวอ่อน
อ๋อมันหวาน
เฮ้ยแก
เพราะฉะนั้นก็เลยแบบว่าไม่ต้องใช้
พี่ลอง
ต้องชิมว่ะ
น้ำตาล
แล้วมันดันมีรสพะโล้ด้วยดิ
จริงเหรอ
ค่ะก็จะมีเครื่องพะโล้อันนี้ก็จะมีโปยกั๊กอบเชยเก๋ากี้
เออ ทำให้มุมมองการ
เกาลัด
กินเจเปลี่ยนไปเลยอ่ะ
กินอาหารพวกผักหญ้ามันเปลี่ยนไปเลยนะเนี่ย
มันคือศิลปะแล้วมันก็คือ
เนอะ
มันคือพะโล้
คิดทุกขั้น
มันคือ
อ่ะ
ตอน
พะโล้อ่ะ
ไม่เพราะปกติเรากินเจเราจะรู้สึกว่าแป้งถูกไหมทุกอย่างคือ
เออเออใช่ใช่
ไม่อันนี้ไม่มีแป้งเลย
แป้งแต่อันนี้คือดีต่อสุขภาพและอร่อยอ่ะ
เออเออแปลก
อันนี้คืออะไรจ๊ะ
อันนั้นคือแกงคั่วถั่วลูกไก่ใบชะครามค่ะ
ทำยังไงอ่ะอันเนี้ย
ก็คือ
อุ้ย
เออที่
จริงๆมันเป็นแกงคั่วปูไปแล้วถามไหม
แกงคั่วแบบ
ใช่ใช่
ใช่ไหม
หอยขมแกง
หอยขม
อะไรอย่างนี้ใช่
คั่วแบบเห็ดเผาะ
ใช้กะทิไหม
ใช่ใช่ค่ะเพราะว่าที่จริงที่ร้านใช้กะทินะคะเพราะว่า
เออ
เราอะอยากให้สารที่มันมีประโยชน์กับร่างกายออก
อือหือ
อืม
มาอย่างคือตัวใบชะครามเนี่ยเขาจะเป็นพืชที่มีโอเมก้า3
อืม
อืม
ซึ่งโอเมก้า3เนี่ยมันจะเจอในพวก
อืม อร่อยมาก
อืม
ปลาน้ำลึกแต่ว่าใบชะครามมีทีนี้โอ
อืม
อืม
เมก้า3มาละลายในน้ำมัน
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นก็เลยใช้กะทิเนี่ยเป็นตัวที่จะดึงมันออกมาแล้วก็กินเข้าไปในร่างกาย
โอ้โห
เลย
ค่ะ
แม้กระทั่งแกงคั่วของคุณนี่กว่าจะได้แกงคั่วนี่ใช้เวลานานแค่ไหน
อืม
ก็ อันนี้จะแบบให้ความรู้ว่าการที่ เอาพืชเนี่ยโปรตีนจากพืชมาแทนเนื้อสัตว์อะค่ะมันจะต้องเลือก มันคือภูมิปัญญาไทยโบราณเหมือนกันว่ากินถั่วแล้วต้องกินงากินถั่วคู่กับงาใช่ป่ะคะเ
อ๋อ
อ๋อเหรอ
พราะว่า กรดอะมิโนในพืชอะค่ะมันจะไม่สมบูรณ์เหมือนเนื้อสัตว์แต่ว่า
เออ
อ๋อ
มันจะมีพืชแค่บางอย่างที่มันสมบูรณ์เหมือนเนื้อสัตว์เพราะฉะนั้นอันไหนที่มันยังไม่สมบูรณ์เราก็จะมาจับคู่กับมันจับคู่กันกินแล้วก็เลยจะทำให้จานนั้นก็คือได้โปรตีนเท่ากับ
อ๋อ
เออ
เทียบเท่ากับการกินเนื้อ
เนี่ย
โอ้
สัตว์
ก็คือจานเนี้ย
เพิ่งรู้นะความรู้ใหม่นะ
ก็เลยโดยที่แบบว่าไม่ต้องได้โทษจากเนื้อสัตว์ถึกไม่ต้องมีคอเลสเตอรอลไม่ต้องได้ไขมันอิ่มตัวไปเหมือนเวลา
แต่ได้โปรตีนเต็มเต็ม
เออ
แต่ได้โปรตีนแล้วก็ยังได้ไฟเบอร์
เต็ม
เออ
ได้สารวิตามิน
นี่ไงเจ๋ง
อร่อยอ่ะ
อะไรจากพืชไป
คือกินถั่วต้องกินคู่งาจะได้ครบกินอย่างใดหนึ่งก็ได้ไม่ครบ
จับต้องจับคู่
อ๋อเหรอ
เออ อะไรอย่าง
เพราะ
แต่มัน
นี้
ฉะนั้นเขาเลยถึงบอกว่าเวลากินธัญพืชอะให้กินให้หลากหลายเพราะว่าเดี๋ยว
มีอีกเยอะมีอีกเยอะ
อืม
มันจะมารวมตัวกันแล้วก็สมบูรณ์เพราะฉะนั้นก็จะทำให้อยู่ท้องด้วย
อื
ใช่
มนี่เป็นความรู้เลยเนี่ยน้ำพริกอะไร
น้ำพริกอะไร
อันนั้นน้ำพริกมะขามป้อมค่ะ
เออ
เราก็มาเขาว่ามะขามป้อมเนี่ยมันอยู่ในตำรายาอายุรเวชแผนไทยหลายตำราเลยนะคะก็เอามันจะมีรสเปรี้ยวอมฝาดแต่ว่าทานลงไปแล้วมันจะชุ่มคอนะคะ
ถูก ครับ
อืมอืม
อืม
ช่วยขับเสมหะอะไรต่างๆ
อืม
จิ้มไปหลายทีแล้วอร่อยจริง
ก็เอามาทำพี่
อร่อยเลยเมื่อกี้น้องพี่กินอร่อยมากอันนี้ฉันติดใจแกงคั่วจะมากเลยอ่ะ
อันนั้นอร่อยจริงจิ้มไปหลายทีแล้วเออ
แกงคั่ว
เออ
จริง
จะมีถั่วลูกไก่กับใบชะครามแล้วก็ใส่คีนัวด้วย
อ๋
ๆอ๋
ค่ะ
ออ่ะอันนี้ยำต้องโอแน่นอน
อ ย
อันนี้เป็นพล่าค่ะที่จริงที่ทำเป็นพล่าเพราะว่าเครื่องพล่าเนี่ยจะมีสมุนไพรที่เยอะกว่าย
อ้าวเหรอ อื
ำอืม
ำค่ะ
ม
ก็เลยจะเป็นพล่า
รสถึงไว้นะคือไม่ได้เป็นรสแบบจืดๆอะรสถึงอะ
ตัว ค่ะ ตัว
อืม
ก้อนๆเนี่ยมันคือเต้าหู้เด้งดึงอะค่ะ
อืม
จะทำมาจากบุกคือที่ร้านจะแบบว่ามีตัวทดแทนเนื้อสัตว์หลายอย่างให้เลือกแบบที่เอามาใช้ค่ะก็มีทั้งเต้าหู้
อ๋อผงบุก อืมอร่อย อืม
อืมอืม
มีการใช้พืชแล้วก็มีเห็ดมีขาเห็ดแล้วก็นอกจากนี้ก็จะมีตัวเทมเป้แต่พอดีวันนี้ไม่ได้เอามา
ไม่เอามาโอเค
อ่า
เราไปดูขนมกันบ้างน้อง
มันคือขนมใช่ไหมไม่ใช่ของคาวใช่ไหมมันคือขนมนะ
ขนมค่ะ
มันคืออะไรคะ
อะไรบ้าง
อ๋อ อันนี้เหรอคะ
เนี่ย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 
นี่
อ๋ออันนี้เหรอคะอันนี้เป็นขนมกล้วยค่ะก็เป็นแบบขนมไทยๆที่เราเอามาทำ
ขนมค่ะ
อ๋อขนมกล้วยอ่าโอเคที่โรยหน้ามะพร้าวนะ
ค่ะขนม
อืม
ใช่ค่ะเราโรยงาแทนค่ะเพราะ
ใช่ไหมเออ อ๋อ
โอ้เนื้อไปลง
ว่างาก็จะมีแคลเซียม
แล้วมันทำจากอะไรถึงเป็นสีนี้แตกต่างกันยังไง
อันนี้ใส่บีทรูทค่ะบีทรูทก็
อ๋
อ๋อ
จะแบบว่ามีสารสี
อ
ครับ
ที่มันจะเป็นช่วย ต้านอนุมูล
Antioxidant
อ่า
อิสระค่ะชะลอความเสื่อม
อืม
อันนี้เป็นฟักทองหรือว่าเป็นกล้วยคะ
อันนี้เป็นฟักทองก็คือเป็นขนมกล้วยแต่ว่าเอาฟักทองมาใส่เราก็จะ
เนี่ย
อร่อยว่ะ
ได้ความหวานความมันของ
อร่อยไหมนะ
เออจริง
ฟักทอง
มันก็คือขนมกล้วยแหละอืมแต่รูปแบบที่เปลี่ยนไป
ส่วน ใช่ ก็ เลือกกล้วยที่มันแบบหวานมีความหวานในตัวเราก็เลยปรุงแต่งน้อยมาก
อืม
อื
นะคะ
ม
ใช่
คุณจะเชื่อไหม ผู้หญิงเนี่ยที่มานั่งออกรายการเราอยู่ฉันก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน เปิดร้านมา2 ปีเจ๊งแม่งทุกเดือน
เออ
อะไรนะ
เจ๊งคือเจ๊งอ่ะ
คือไม่ได้ขายดีนะเนี่ย
เปิดมาเพราะว่าตัวเองเป็นหมอและเป็นคนแจกยาโรคซึมเศร้า
เออ
อันนี้คือเจ๊งเหรอ
ชี
ยัง
วิตของนางอ่ะ
งง
ชีวิตจริงทุกวันที่เป็นเภสัชกรแจกโรค
อ๋อเคยขายยาโรคซึมเศร้าเคยอยู่บริษัทยา
อืม
แล้วก็ดูยาเรื่องโรคซึมเศร้า
อืม
แล้วก็เป็นเอง
ตัวเองเป็นโรคซึมเศร้าเอง
อ๋อเป็นเองด้วยเหรอเพราะเห็นคนเหล่านั้นที่เป็นบ่อยๆอย่างนี้
เหรอ
ไม่ค่ะมันคือความผิดปกติของสาร
เหรอ
เคมี
ต่อมสารผลิตสารความสุขในสมองเหมือนพี่แบบอาจจะเป็นภูมิแพ้หรือบาง
อ๋อ เออเออ
เออ
คนเป็นเนื้องอกหรือเป็นมะเร็งแบบไม่รู้สาเหตุมันคือมันเกิดขึ้นมาได้เองเหมือนแบบมันไม่แข็งแรง
อืม
แล้วมาเปิดร้านอาหารมันหายไหมซึมเศร้าอ่ะ
อืม เออกินอาหารพวกนี้มันช่วยไหม
ดีขึ้นไหมคะ
ไม่ใช่ก็เพราะว่าคือเป็นหน
เศร้าหันักกว่าเดิม
กๆใช่ป่ะคะแล้วมันก็ผ่านการแบบว่าตายอยากตายอะไรแบบเนี้ยมันคือความป่วยทางใจอะแล้วพอเราหายแล้วว่า
เออ
เราก็ไม่อยากป่วยทางกายแล้วไงเราก็เลยมาแบบว่าเอองั้นดูแลสุขภาพ
อืม
เข้าใจนางแล้ว
ตั้งแต่ตอนนี้
ก็คือตัวเองผ่านมาแล้วแบบว่าไปเป็นโรคซึมเศร้าแต่รู้สึกว่าทรมาน
อืม อืม
ก็เลยคิดว่า
ใช่
หน่อย
สิ่งที่ตัวเองทำอยู่ทุกวันนี้มันอาจจะช่วยทำให้ชีวิตตัวเองเนี่ยดีขึ้น
อืม
คนอื่นด้วยเพราะว่าก็แบบว่าพอเป็นเราก็รู้เออรู้สึกว่า
คนอื่นด้วย เจ๊งไปเท่าไหร่แล้ว
เป็น10 ล้าน
เป็น10 ล้าน
ฮะ
พี่คะ
อีบ้า แล้วจะเปิดทำไม
อันนี้เหรอไม่ใช่ใช่ปะ
จริงๆ เพราะว่ากว่าจะเปิดร้านเนี่ย4 ปี มันต้องแบบว่ามีต้องแบบเดินทางไปเสาะหางามอนปลูกตรงไหนเอาอะไรมา
โอ้โห
ไม่
แทนคีนัว
ให้หล่อนออกแฉตลอดทั้งอาทิตย์ไม่ไปไหนเลยมึงก็ไม่ได้เงินคืน
เออ
จะมาทำไม เจ๊งไปแล้ว10 ล้านมาทำไมแล้วปิดสิจะเปิดทำไมเงินมันเหลือเหรอ
ไม่ใช่ ยังยังยัง ยังถ้าไม่มีคนทำธุรกิจแบบเนี้ย
ไม่ใช่แต่เธอเขาอยากช่วยคนไง
เออ
ถ้าไม่มีคนแบบนี้แบบไม่มีคนแบบพี่ตูนคนก็ยังไม่รู้สึกถึงปัญหาสาธารณสุข
เออนี
ใช่ปะ อันเนี้ย่เราก็เลยแบบว่า
เขามองในภาพใหญ่ของชีวิต
เขาเป็นคนด
เออเขามองภาพใหญ่
ค่ะพี่
ี
เรา
มีแฟนไหมเราอ่ะ
เขาเสียสละ
มีพอดีแฟนเป็นนักธุรกิจเขาก็เลยแบบว่า
อ๋อแฟนรวย
สนับสนุน
ไม่ใช่ ก็รวย
ก็รวยเออ
ก็มีไม่ก็มีก็คือมีเงินก็พอจะมี
รวย
เออ
เงินแต่ว่าคือเขามองว่ามันเป็นโมเดลธุรกิจแบบที่ มันจะยั่งยืนกว่าปัจจุบันกว่าธุรกิจอะไรปัจจุบันแล้วก็เป็นธุรกิจที่ทำให้เรามีความสุขก็คือ Social Enterprise คือว่ารายได้จากธุรกิจคืนกลับสู่สังคม
อืม ไปกินเถอะ
ก็คือ
ไปกินกันเยอะๆร้านอยู่ไหน
ร้านอยู่ไหน
อยู่พุทธมณฑลสาย3
นะไปเปิด
ไปเปิด
ค่ะ
สักไก่ใครเขาจะอี
แล้วไก่ไง
ไม่เพราะว่าเราต้องอยู่กับแพทย์แผนไทย
บ้า
โอ
ศิริราชมูลนิธิ
อ๋
เฮ้ยดีจัง
้
ใช่เพราะว่าเรา
เลย
อ
ก็คือทำงานด้วยกันมาเพราะว่าแบบว่าเขาก็เชื่อแบบ
อืม
พืชผักสมุนไพรไทยอะไรอย่างนี้ค่ะเพราะฉะนั้นรายได้
เออปกติฉันจะขอของฟรีฉันขอซื้อจ่ายเงินหมดเลย
ไม่
เป็นแขกรับเชิญที่ฉันจะขอจ่ายเงินจริง
เป็นคนดีจังเลยอะ
อืม
ๆไม่ใช่เป็นคนที่
ชอบอะ
กูสำนึกตัวเองว่ากูบาป
ไม่กูไม่ได้ชมมึง
จริงๆอีบ้าคนอย่างนี้ยังมีอีกโอ้
กูชมเขา
เออไปกันได้เยอะจริงๆแล้วไม่น่าเบื่อเพราะเมนูหลากหลายเยอะ
เธอมี
เนี่ยค่ะลองดู
จริงๆ
เออ
มีเมนูหลายให้ลองชิมนะก็
ได้
ฉันขอซื้อ
ไปได้เยอะ
ไปให้ย่ากินปุ๊บฉันไม่กล้าสำเนียกเอาของเธอฟรีแล้วล่ะ
ขอบคุณค่ะ
จริงๆ
ไม่แต่ว่า
แต่เอาไปให้ย่าจะเอาสมบัติย่านี่นั่นก็ความคิดไม่ดีเหมือนกันนะ
แต่ทำแล้วมีความสุขไงจะได้แบบ
เฮ้ยเขาบอกต้องไปแล้วว่ะ
หมดเวลาแล้วเขาบอก
ว่าไม่ต้องป่วยที่ร้านก็มีคอนเซปต์แล้วก็อยากให้ทุกคนจำว่า
ว่า
เวลาที่ทานนะคะอยากให้อร่อยที่สมองอิ่มที่หัวใจแล้วก็ห่างไกลความเจ็บป่วย ก็คืออร่อยที่สมองเนี่ยเวลากินเนี่ยค่ะอยากให้คิดไปถึงสมองเลยด้วยว่า
อืม
เฮ้ยอันนี้ผักอะไรพืชอะไรกินเข้าไปแล้วมีประโยชน์ต่อร่างกายยังไงไขมันอันนี้มันไม่ดีอะไรยังไงอย่างเงี้ย แล้วแบบเนี้ยฟังแล้วถ้ามากินแบบนี้เรารู้สึกเฮ้ยอร่อยไปถึงสมองอะไรอย่างงี้แต่ว่าอิ่ม
เอาละแต่วันนี้สมองฉันต้องจบแล้วเพราะถ้างั้นฉันจะโดนช่องเรียกแล้วนะฮะ
โอเค
ฝากอีกทีหนึ่งที่อยู่ตรงนั้นเราขึ้นให้อยู่แล้วนะฮะ
อ่าโอเค
ค่ะฝากร้านด้วยค่ะเดี๋ยวจะมีเปิดสาขาที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์
นี่นะ
โอเคใกล้เข้ามาหน่อยครับ
ค่ะ
ใกล้ๆหน่อย
ผม
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ขอบคุณนะ
มี Delivery นะคะ
อ่า
Delivery อ่ะขึ้นเบอร์ให้แล้ว
สั่ง ค่ะ
นะโอ้คนบ้าๆอย่างเธอมีจริงๆเนาะ
ขายของใหญ่เลยค่ะ
ขอบพระคุณมากๆเลย
ขาดทุนไปเป็นสิบล้าน
ขอบคุณค่ะ
ครับผม
โอ้ตายกูงงมาก
อ่า
4 ปีอ่ะพี่มันต้องแบบไปสอดแสวงหาพวกแบบ
หนูต้องเอาเงินไปเที่ยวนะ โอเคพรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่กับแฉเดี๋ยวฉันขอสั่งสอนแขกรับเชิญต่อก่อนนะไปก่อนครับสวัสดีฮะ
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
10 ล้านจะเปิดไปได้ยังไง
ะ
ไม่ใช่แค่สร้างร้านก็5 ล้านแล้ว